สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe และแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นการพยากรณ์ดวงภาพรวมด้วยไพ่พลังงานคู่บุญค่ะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งนะคะไพ่ขึ้นบอกว่ากระทันหันนะคะ อาจจะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรที่เกิดขึ้นกระทันหันกับชาวราศีกุมลัคนากุมแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะมาดูพลังงานไพ่ใบถัดไปเลยนะคะว่า เป็นเรื่องอะไรนะ โอ้โหเทพพระอาทิตย์ แล้วก็พระพฤหัสนะคะก็คือภาพคู่มิตรใหญ่นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกระทันหันก็คือหนึ่งท่านรอความช่วยเหลือจากใครท่านจะได้ อ่าโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายนี่แหละจะอุปถัมภ์ค้ำจุนท่านนะไพ่ขยายด้วยไพ่ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์ นะคะใครมีเรื่องสัญญาเอกสารรออยู่เออก็จะได้แบบกระทันหันแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าเฮ้ยมันเซอร์ไพรส์มากๆอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจึงมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆของชีวิตแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่เทพพระอาทิตย์กับเทพพระพฤหัสอยู่ในตำแหน่งการเงินซะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นดาวคู่มิตรอยู่ในตำแหน่งการเงินจึงบ่งบอกถึงช่องทางการทำมาหากินของท่านเข้ามาแบบเยอะมากๆนะเข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวทำไมมันหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะขนาดนี้อะไรประมาณนั้นนะคะโดยเฉพาะใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ศูนย์พยาบาลคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะเกี่ยวข้องกับ มูลนิธิเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายประกันเกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์นี่ยิ่งปังเลยนะคะหรืออาชีพอื่นๆก็ได้นะคะก็คือดวงของชาวราศีกุมปังในทางด้านการเงินนั่นเองนะคะ ใบถัดไปในตำแหน่งสหชะ มีช่องทางเลือกเยอะจริงๆค่ะนะมีงานมีโปรเจกต์มีโครงการโอ้โหเข้ามาเนี่ยนะจะสิ้นปีแล้วนี่งานเข้ามาเยอะและต่อเนื่องยาวนานนะคะแบบนี้อืม ถึงปีหน้าก็ยังไม่ผ่อนลงเลยค่ะในเรื่องของโอกาสทางการเงินการงานของชาวของชาวราศีกุมนะคะใบถัดไปในตำแหน่งที่อยู่อาศัยบ้านท่านอยู่แล้ว มั่งคั่งร่ำรวยเพราะบอกว่าพื้นที่แห่งความมั่งคั่งนั่นเองนะคะหมายเลขหกสิบเอ็ดนะ อ่าเป็นเลขคู่สมพลนะคะก็ถือว่าบ้านดีที่อยู่อาศัยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะอยู่แล้วรวยอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขนะคะแต่ในตำแหน่งบุตรตาบริวารสุขสบายนะคะบริวารดีค่ะจงรักภักดีนะหรือถ้ามีลูกลูกก็ดีค่ะท่านก็จะสุขกายสบายใจในเรื่องของลูกน้องบริวารเรื่องของลูกๆได้นะคะ ในตำแหน่ง อริปัญหาอุปสรรคนะคะไพ่บอกว่าสิ่งเติมเต็มนะคะก็แปลว่าถ้าเป็นเรื่องของศัตรูไม่มีนะคะแต่ไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงท่านเนี่ย มีไอเดียความคิดที่จะทำอะไรแบบใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาไม่ย่ำอยู่กับที่เดิมมีการเปลี่ยนแปลงมีเติมโน่นเติมนี่ให้มันดู perfect ให้มันดูดีมากขึ้นมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะต่อไปในตำแหน่งคู่ครองคนรักค่ะ พลังงานไพ่ในตำแหน่งปัตตนิคู่ครองได้ไพ่เดินทาง นะคะอาจจะแปลว่าถ้าคู่ครองอยู่ทางไกลมีเกณฑ์เดินทางมาเจอกันหรือลักษณะคู่ครองคนรักของท่านก็เป็นคนปราดเปรียว เป็นคนกระฉับกระเฉงเป็นคนดูดีดูเท่ดู smart ดูหล่อหรือดูสวยอะไรประมาณนั้นและเป็นคนจิตใจดีด้วยนะคะ พลังงานในตำแหน่ง สุขภาพนะคะโอ้ได้เลขสิบห้าอีกแล้ว นะเมื่อกี้ห้าหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็หนึ่งห้านะคะเป็นเลขคู่มิตรอ่าเป็นภาพ เขาเรียกว่าเข้าพิธีนะคะครอบเศียร อ่าถ้ามองสุขภาพก็มองว่าไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ถ้าจะมองในแง่ต้องระวังก็คือ พวกปวดหัวไมเกรนอืมปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเข่าขาจะมีบ้างนะคะแต่ไม่ใช่ร้ายแรงนะ ในตำแหน่งสุภะ ชื่อเสียงความสำเร็จผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะได้ไพ่สื่อสาร นะท่านจะได้ข่าวดีแหละเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งก็ได้นะการโปรโมทในเรื่องงาน ผู้ใหญ่ยัง support ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ หรือยื่นเรื่องเอกสาร ไปต่างประเทศก็ผ่านนะคะไพ่ใบนี้นะ ในตำแหน่งการงานได้ไพ่มีสมาธิการงานมั่นคงค่ะพลังงานตาที่สามขึ้นมาท่านเป็นคนมี sense อะไรแปลกๆเชื่อใน sense ท่านก็ได้ และงานเนี่ยมั่นคงอยู่ได้เท่าที่อยากอยู่เลยนะคะตำแหน่งโชคลาภ อ่าได้หมายเลขสองห้าและก็ ไพ่บอกว่าผู้น่าเกรงขาม อ่าตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งโชคลาภแล้วก็เป็นตำแหน่งรายได้เสริมงานเสริม ด้วยบุคลิกของท่านด้วยความรู้ความสามารถ ท่านจะมีรายได้เสริมงานเสริมเข้ามาตลอดนะคะใบสุดท้าย ได้ไพ่ผู้กล้าหาญท่านเป็นคนเก่งมีความสามารถนะท่านเป็นผู้กล้าผู้ริเริ่มผู้ที่ ทำอะไรได้แบบแปลกแหวกแนวจากคนอื่นก็ได้นะคะเพราะกล้าที่จะเริ่มนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนี่แหละความจุดเด่นตรงเนี้ยของท่าน ทำให้ท่านแบบเป็นที่ชื่นชมนะคะ เป็นที่ หมายปองของใครๆก็ได้นะในถ้าในเรื่องของความรักแต่ถ้าในเรื่องงานก็มีแต่คนสนับสนุนนั่นเองนะคะโอเคต่อด้วยเรื่องของความรักคนมีคู่นะคะ พลังงานดวงคนมีคู่ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะพลังงานคนมีคู่ฝั่งท่านก่อนนะ ได้ไพ่ความสุขเดอะสตาร์การเติมเต็ม โอ้ความสุขจริงๆค่ะราชาเหรียญนะ ความสุขอยู่บนกองเงินกองทองหรือความรักก็มองว่าเติมเต็มความรักให้กันมั่นคงต่อกันนะโอ้โหจริงด้วยสิบถ้วยเป็น family ที่อบอุ่นนะอาจารย์มองว่าชาว ราศีกุมนะคู่รักท่านกับท่านนะดูแลดูแล support กันและกันนะแปดไม้เรื่องของงานก็สนับสนุนราชาดาบ เขาก็ไม่ยอมห่างท่านไปไหนหรอกต่างคนต่างช่วยกันนะดูแล้วพลังงานความรักเด่นนะคะปักนี้นะ พลังงานความรักของชาวกุมและพลังงานตัวตนท่านก็ขึ้นด้วยไพ่ Star คือไพ่ประจำราศีกุมนะคะดูคนคนนั้นของท่านนะห้าเหรียญแล้วก็หกดาบ ถ้าคนรักท่านอยู่ไกลเขากำลังคิดถึงท่านมากนะ เขาทำทุกอย่างเพื่อท่านนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเงินหารายได้การสร้างตัวเองนะคะเขาจะกลับมาหาท่านเร็วๆนี้จริงๆนะคะถ้าอยู่ไกลกันแต่ถ้าอยู่ใกล้กันมันก็แปลว่าเขาเนี่ยจะคอยดูแลไม่ห่างไกลไปไหนท่านมีอะไรปัญหาอะไรเขาจะรีบเข้ามาจัดการให้ คือเป็นความรักที่เฝ้าทนุถนอมดูแลกันนะอาจารย์มองแบบนั้นเลย นะคะถ้าเขาอยู่ไกลเขาจะแอบส่องท่านตลอดนะเนี่ย ส่องความเคลื่อนไหวท่านอยู่สุขสบายดีไหมอะไรประมาณนั้นแต่ถ้ายังไงเขาก็จะเดินทางมาหาเร็วๆนี้นะถ้าอยู่ต่างประเทศเนาะอืม อ่ะขอดูไพ่อนาคตความสัมพันธ์ ของท่านจะเป็นยังไงกันต่อนะคะชาวราศีกุม สามดาบค่ะเป็นไพ่เดินทางกลับมาบ้านแล้วค่ะ อ่าจริงๆนะคะการเริ่มต้น ชีวิตใหม่ที่ดีมากๆอ่าการกลับมาครั้งนี้จริงจังนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนจะชัดเจนทันทีนะคะหนึ่งเหรียญมาพร้อมกับความมั่นคงมาพร้อมกับเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์ เรื่องของความรักถือถ้วยถือความรักมาให้ท่าน Justice พร้อมประกาศเปิดตัวเป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าทางสังคมเป็นเรื่องของทางกฎหมายมันก็แปลว่า อาจจะจดทะเบียนอาจจะประกาศเปิดตัวแบบโอ้เป็นคนรู้รู้จักกันแบบทั่วไปอะไรประมาณนี้จะไม่มีการปิดบังอีกต่อไปนั่นเองความรักของชาวกุมนะคะ แต่ถ้าใครเปิดเผยอยู่แล้วแค่ห่างกันก็ยิ่งรักกันมากขึ้นนะคะ ถ้าใครยังไม่เปิดเผยจะเปิดเผยตามไพ่ The Star เลยค่ะ พลังงานไพ่ ฟังใจบอก โอ้โห Star อีกแล้วอ่ะ ดูสิ ก้อนหินละเมอ เออ ก็แปลว่าเขาคิดถึงท่านจริงๆนะ เนี่ย อืม หนึ่งถ้วย รักนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะ หัวใจเขายกให้ท่านคนเดียวดูดิ ภาพอ่ะ นะคะ พวกท่านจะได้เจอกันอยู่สองต่อสองนะ และลึกความหลังค่ะ Six of Cups นั่นเอง ขอพลังงานไพ่ Romance Angel ค่ะ Trust ความน่าเชื่อถือ ขอให้เชื่อใจเขานะคะ โอ้โห มั่นหมายแต่งงานจริงๆค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตท่านกับเขานะคะ เขาบอกโอ้โห มันคุ้มค่าเหลือเกินกับการที่มีท่านอยู่ในชีวิตเนี่ย คนคนนี้เขาดีใจเขาภาคภูมิใจและเขาอยากให้ท่านเนี่ยเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเขานะคะ โอเค มาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ พลังงานไพ่ Temperance The Hermit อ่าคนโสดอาจารย์ว่ามองว่าเหมือนคุณช่วงนี้อาจจะอยู่ในโหมดเหมือนเรื่องของ ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมหรืออยู่ในช่วงของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม เป้าหมายก็คือ เอ่อศึกษาให้ ระดับมันสูงขึ้นบางท่านอาจจะเรียนด็อกเตอร์อยู่ก็ได้เนาะอืมโอ้โหแล้วก็มีเรื่องของความเป็นอยู่ที่มั่งคั่งร่ำรวยและดีขึ้นความมั่นอกมั่นใจนะคะเหมือนคนโสดมั่นใจในตัวเองมั่นใจในเป้าหมายในสิ่งที่จะทำเชื่อมั่นมาดมั่นอย่างมากมายเลยดีมากๆเลยค่ะอ่ะเรื่องของความรักเหมือนท่านเองก็ยังเหมือนรักตัวเองอยู่นะ แต่ก็ถ้ามีใครเข้ามาคุย อืมมีมีค่ะท่านก็ยัง พร้อมที่จะศึกษาดูใจนะแม้ว่าในอดีตอาจจะมีความเจ็บปวด มีความผิดหวังกับอดีตแต่ก็ไม่ได้แปลว่าปิดกั้นนะอืมโอเคแล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะเหมือนมีคนเข้ามาคุยละค่ะ คุยคุยอยู่แต่ท่านก็ยังไม่ได้ เต็มที่ในแง่ของการ ตกปากรับคำนะคะแล้วจะยังไงต่ออัศวินไม้โอ้โอเคเขารุกมากเลยค่ะ เขารุกเพื่อจะได้คำตอบจากท่านนะไพ่ The Fool ไพ่ Emperor เขาเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศค่อนข้างชัวร์มากๆหรือว่าเขาเป็นชาวราศีเมถุนชาวราศีเมษก็ได้ หรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนอ่ามีโอกาสเป็นแบบนั้นและคนนี้ในที่สุดแล้วอ่ะนะคะเขาก็สามารถที่เข้าไปนั่งในใจของท่านได้นะคะเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนเอ่อแบบชิลๆสบายๆนะคะไม่ได้เคร่งเครียดซีเรียส ถ้ามองข้างนอกเขาอาจจะดูว่าเคร่งขรึมหรือดูมีอีโก้แต่จริงๆพอ ท่านกับเขาได้เรียนรู้กันจะรู้เลยว่าเขาน่ารักนะท่านก็น่ารักต่างคนต่างจะเหมือนกับเขาเรียกว่าพึงพอใจกันเกิดขึ้นเป็นความรักที่มีความสุขเกิดขึ้นในปักนี้ค่ะ นะคะนี่ก็คือดวงคนโสดชาว ราศีกุมนะคะเดี๋ยวปิดด้วยไพ่อากิออราเคิลนะคะ อ่าไพ่บอกว่าอาจจะ มีเรื่องที่อาจจะห่างๆกันบ้างนะคะแต่นั่นแหละ อืมตัวท่านก็ ไม่ได้ถึงขั้นแบบอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีช่วงที่จะห่างๆกันเพราะเรื่องไปทำงานทางไกลก็ได้ นะคะไปธุระปะปังอาจจะห่างกันแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะ ถ้ากรณีที่เหมือนเมื่อกี้เราอ่านว่าจะมีสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะเขาอาจจะเดินทางกลับบ้านเขาชั่วคราวแต่แล้วในที่สุดเขาก็กลับมาหาท่านอยู่ดีความรักครั้งนี้ยังไงก็สมหวังนะคะ แต่มันก็จะเป็นขั้นเป็นตอนพอสมควรนะคะเพราะอาจารย์มองว่าช่วงแรกๆท่านอาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันหรอกอย่างว่าแหละค่ะมันต้องเรียนรู้กันสักพัก เออนะคะก็ต้องให้ต่างคนต่างมั่นใจต่อกันมากกว่านี้นะคะเหมือนที่พลังงานไพ่ขึ้นแหละว่าตัวท่านเองก็ ก็ไม่ได้ว่าจะเปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกจากนั้นก็ดูๆกันไปนะคะความสมหวังเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเพราะไพ่สรุปออกมาดีถึงแม้ว่าไพ่อากิอาจจะมองมีปัญหาระหว่าง การเรียนรู้กันอยู่บ้างแต่แล้วในที่สุดภาพก็ออกมาแบบอบอุ่นนะขอให้ท่านสมหวังนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ